วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง shape คอกีตาร์นะครับทรง Strat กันนะครับ มันจะโค้งมาก โค้งน้อยแล้วก็โค้งเป็นรูปแหลมๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าโค้งมากโค้งน้อยคืออะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง shape คอกีตาร์นะครับทรง Strat กันนะครับ
ครับผมก็คือทรงข้างหลังเนี่ยนะ
อ่า shape คอก็คือด้านหลัง
อ่า เวลามองก็ให้เรามองขวางมันเลยอย่างนี้เลย
ด้านหลังนี้ อ่ามอง
มองทรง
หรือว่าวางไว้ตรงนี้มองด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ ก็จะเห็นความโค้งของมันนะครับ
โอเคฮะ
ความโค้งของมัน ก็คือบางตัวเนี่ยมันจะโค้งมาก โค้งน้อยแล้วก็โค้งเป็นรูปแหลมๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าโค้งมากโค้งน้อยคืออะไรโค้งเป็นรูปแหลมๆแล้วก็เออจับเฮ้ยทำไมมันจับแล้วใหญ่จังอุ้งมือเราไม่ถนัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่าครับผม
เริ่มจาก shape แรกเลย
ทรง
shape C นะครับอ่ะ shape C
ผม shape shape C ก็จะเป็นทรงที่นิยมมากในกีตาร์สมัยใหม่นะครับหรือว่ากีตาร์ทั่วๆไปที่เราพบเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับผม
ครับ
ขนาดเนื้อไม้ก็จะบางหน่อยแล้วก็ให้เรานึกถึงรูปตัว C นะครับผมพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว C เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
ถ้าถามว่า shape C เนี่ยบางคนเขาเรียกคอกีตาร์คอบางๆ เล่นยากอุ้ยมันคอบางจังเลยจริงๆจริงๆ shape C เนี่ยต้องบอกว่ามันมันไม่ได้บางนะครับจริงๆมันมี C C หลายแบบมันมี C แบบบางเลยแล้วก็ C แบบเออที่นูนๆออกมานิดนึงซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตของกีตาร์ยี่ห้อนั้นว่าจะผลิตออกมายังไงซึ่ง
อ่า
shape C เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเล่นหลายสไตล์เนื่องจาก shape C เนี่ยมันไม่ไม่นูนมากไม่ใหญ่มากนะครับคนก็ที่เล่นก็มีทั้งเด็กเล่นได้ทั้งผู้ใหญ่เล่นได้บางคนมือไม่ใหญ่มากก็จับ shape C สบายจับแบบเอ้ย
ใช่ครับผม
เออกีตาร์ shape C จับเล่นง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่ถ้าคนที่แบบสรีระมือใหญ่หน่อยก็ต้องขยับ
อ่า
shape คอขึ้นมาหน่อยเป็น U ใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะอันนี้ shape C ก็สรุปว่า shape C ก็คือเป็น shape ที่เป็นรูปเหมือนตัว C นะครับไม่นูนไม่แบนจนเกินไปก็จับเหมาะมืออยู่ในกีตาร์แบบสมัยใหม่มาตรฐานอ่ะส่วนมากจะทำเป็น
ครับผม ครับผม
C นะครับ
ต่อไปก็จะเป็น shape V นะครับ shape V ก็จะมี สอง แบบคือ Soft V กับ Hard V
ครับผม
Soft V ก็จะเป็น V ที่ตูดมันมนๆหน่อยนะครับผมส่วน Hard V ก็จะเป็นตูดแหลม
อ่าใช่ครับ
อ่าเอกลักษณ์ของ shape V นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นสไตล์แบบนิ้วโป้งแบบพวกชอบไขว้นิ้วโป้งขึ้นมาเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับผม
อ่าเหมือนพวกที่เล่นบลูเล่นอะไรเงี้ยจะเอานิ้วโป้งขึ้นมาจับเป็นโน้ตเบสนะครับ
อ่า ใช่
อ่าแล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับหรือนิ้วอื่นเล่นเป็นเมโลดี้ไปสำหรับ shape V นะครับก็อ่าวันนี้เราไม่มีกีตาร์ shape V มาให้ดูนะแต่ว่าเราจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับ shape V นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นรูปตัว V มามันก็แล้วแต่จะเป็น
ครับผม
soft อ่า soft V หรือ hard V ถ้า soft V ก็จะอาจจะเป็น V มาแล้วก็หมุนๆนิดนึงนะครับแต่
ใช่ครับผม
ถ้าเป็น hard V ก็คือแบบแหลมเลยนะครับแต่ว่าเอ่อ
ครับ
shape V เนี่ยเราจับไปซึ่งตรงนี้เราเป็นสามเหลี่ยมอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะลองสังเกตดูเราก็จะเข้าพอดีไปของตัวมันเลยนี่ตรงนี้พอดีนะครับแล้วนิ้วโป้งเราก็จะมาล็อกตรงนี้ อ่านิ้วชี้มันจะอยู่อย่างนี้ทำให้เราเล่นแล้วมันแบบคือมันพอดีกับตรงนี้มากๆนะครับเล่นๆอย่างนี้นะ
อืม ใช่ใช่ด้วยการที่มันไม่ต้องโค้งเหมือนแบบ U ด้วยเนาะ
ใช่ครับก็อันนี้แล้วแล้วแต่ถนัดนะครับว่าแล้วแต่ชอบว่าชอบ
ครับผม
shape คอแบบไหน
ต่อไปนะครับก็จะเป็น shape U คือ shape ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือ U ธรรมดากับ baseball bat
ก็ U ธรรมดานะครับต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่า shape U เนี่ยตามลักษณะตัวภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นโค้งลึกอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่
shape U จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆทำมาให้โค้งมากกว่า shape C นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับไม่ไม่ได้ลึกมาก
ใช่ใช่ ที่เป็น U original นะใช่
อ่าถ้าเป็น U เลยมันจะลึกกว่า C นิดนึงเพื่อทำให้เราจับเนี่ยรู้สึกแบบเหมาะมือถนัดมือไหมจริงๆแล้วมันรู้สึกเต็มมือครับเวลาเราจับ
ใช่ครับผม
shape U นะ
บางที C มันจะเหลือหน่อยนะ
อ่าใช่บาง C C มันจะเหลือหน่อยคอบางๆก็แล้วแต่ C เนี่ย shape C เนี่ยเวลาเราจับแบบเล่นแบบเนี้ยเราจะรู้สึกถนัดมากเพราะนิ้วมันจะแบบมันจะไปได้ไกลมาก
ครับผม
อ่าแต่ว่า shape U เนี่ยมันสามารถเล่นได้จับเล่นนิ้วโป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะมันจะโค้งกว่า shape C นิดหนึ่งหรือเล่นแบบนี้ก็ยังถนัดอยู่สำหรับ shape U นะครับแต่ถ้า U อีกอย่างหนึ่งคือ baseball bat ก็คือไม้เบสบอลก็คือเหมือนความรู้สึกเหมือนเราไปจับไม้เบสบอลเลยปุ้ง
อืม สำหรับคนรูปร่างใหญ่จริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่สำหรับคนมือใหญ่มากๆนะคือจับแล้วเขาจะรู้สึกแบบเหมาะมือมากๆแล้วแต่ถนัดนะครับทุกๆอย่างทุกๆ shape เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งไปนะครับแล้วเราเล่นทุกวันไม่ว่าจะเป็น shape C shape V shape U หรือว่าเดี๋ยวนี้มีเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยล่าสุดเราเจอ
อ่า
shape ที่เป็นรูป
สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม
ใช่ของกีตาร์เลยนะครับ
อากุดะครับผม
ใช่แล้วก็ shape G ก็เคยเจอนะครับแต่ละ shape เนี่ยถ้าเราเล่นมันทุกวันนะครับจากไม่ถนัดเดี๋ยวผมก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามือไปเองนะถ้าเราเล่นทุกวันนะนะเหมือนกีตาร์ที่ซื้อมาตอนแรกอุ้ยคอมันบางจังเลยแต่พอเราเล่นทุกวันมันก็เออมันถนัดมือไปเองคอใหญ่ๆคอลึกๆคอเป็นรูปตัววีเล่นทุกวันเดี๋ยวมันก็ถนัดมือไปเองนะครับอันนี้คือความรู้สึกนะครับที่ได้ลองจับกีตาร์มานะครับ
อืม ใช่ใช่ อืม ครับผมแต่มันก็จะมีประเด็นอีกว่ายิ่งคอเป็น C เนี่ยคอมันบางอ่ะแล้วเสียงมันบางไหม
อ่านะครับเรื่องนี้จริงๆจริงๆแล้วก็หลายคนก็มาพูดคุยกันนะครับว่าที่เล่นกีตาร์เนี่ยที่ที่ลองมาก็บอกว่าเออถ้าเป็น
อ่า
shape C เนี่ยคอบางๆเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงบางไปด้วยนะครับ
อืม อ่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่หลายปัจจัยนะครับอยู่ที่ปิกอัพอยู่ที่เนื้อไม้อยู่ที่อะไรด้วยแต่สำหรับที่ลองศึกษามานะครับแล้วก็ที่ลองได้ลองมาผมว่ามันก็ค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันให้ให้นึกภาพสมมติว่าเราเอาไม้สองชั้นเนี่ยมาเรียงต่อกันแล้วเอาไม้อีกอันหนึ่งเคาะ
มีผลนะมีผล
เสียงมันจะออกแบบ
อืม
อ่ะอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราไม้สามถึงสี่ชั้นมาแล้วเอาอีกเคาะไปอีกทีเนี่ยความรู้สึกของเสียงเนี่ยมันจะไม่เท่ากับสองชั้นที่ที่เราเคาะแหละ
ใช่ครับ
อ่ามันก็เปรียบเสมือนกับ shape C นะครับแล้วก็ shape V แล้วก็ shape U นะครับบางที shape U เนี่ยคอมันมันลึกกว่าหน่อยนึงมันกว้างกว่าซึ่ง
อืม
Deep U เนี่ยมันก็อาจจะลึกเลยมันก็ทำให้เสียงเนี่ยมีความแตกต่างกับคอที่เป็น shape C ครับผมอย่างวันนี้นะครับผมเอา Tokai นะครับ เอ ที ห้าสิบสอง นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Tokai
เอ เอส ที หนึ่งหนึ่งสี่ เอช เอช นะครับ
ของผมนะครับ เอ ที ห้าสิบสอง ตัวนี้จะผลิตที่ Made in China นะครับผลิตที่จีนนะครับ
ครับผมส่วนตัวนี้ก็ Made in Japan นะครับ
ก็ทั้งสองตัวนะครับทางผู้ผลิตบอกว่าเป็น shape U นะครับ
อืมก็จับพอดีมือนะผมว่า
นะ ใช่ ซึ่งซึ่งผมได้ลองจับดูกับน้องเอิญแล้วก็คิดว่ามันเป็น shape U ธรรมดานะครับไม่ใช่แบบ Deep U ที่ใหญ่อะไรมากไปก็จะมีความรู้สึกว่าหนาขึ้นกว่า
ครับผม
shape C นิดนึงนะครับแต่ว่าจับแล้วก็ถนัดมือมากๆนะครับค่อนข้างถนัดมือมากๆอ่า
ครับผม ได้อยู่ขนาดมือเล็กอย่างผมก็ยังกดได้อยู่
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบนะครับระหว่าง Tokai ทั้งสองตัวนี้นะครับกับวันนี้ผมเอา Fender มาหนึ่งตัวนะครับให้เทียบกัน Fender ที่ผมเอามานะครับเป็น shape C นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า shape C ของ Fender กับ shape U ของ Tokai เนี่ยความแตกต่างจะแตกต่างกันมากหรือน้อยเพียงใดนะครับ สำหรับ Fender ตัวนี้นะครับก็คอนะครับจะเป็น shape C นะครับก็ผมลองจับดูแล้วนะครับคอของตัวนี้นะครับก็ไม่ได้บางถึงขนาดแบบโอ้โหบางเฉียบเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้หนานะครับก็จับกำลังดีเลยนะครับถือว่าเหมาะมือมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านหลังตรงนี้นะครับก็เอาไปขัดมานะครับเพื่อให้มันเล่นแล้วมันไม่ติดเหงื่อนะครับ ธรรมดานะครับแต่ว่า shape อ่ะเราดูที่ shape กันก่อนนะครับ จับแล้วนะ shape C นะครับก็รู้สึกว่าไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับจับได้เหมาะมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู Tokai กันก่อนนะอ่ะขอแรกนิดนึงนะครับอ่านะครับผมจับ Fender ไปแล้วนะครับผมแล้วจับ Tokai ของเราบ้างนะครับ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่า shape U ของ Tokai เนี่ยทำได้ใกล้เคียงเลยนะครับใกล้เคียงกับ shape C ของ Fender เลยนะครับ
ครับผมแต่ว่า
มันจะมีความหนากว่านิดนึงแต่ว่าความหนา
ใช่ใช่
ความหนาตรงนั้นนะครับที่ที่บอกว่าหนากว่านิดนึงเนี่ยแทบจะทำให้มันกระชับมือมากยิ่งขึ้นมันไม่ได้แบบไม่ได้แบบหนาแบบไปเลยคือมันหนาเพื่อให้มันกระชับมือดียิ่งขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าจับแล้วแบบให้สัมผัสที่ใกล้เคียงมากๆนะครับแล้วก็ผมว่าผมว่าดีนะเพราะว่ามันมันแน่นมือมากเลย
อ่าใช่ใช่ ครับผม น่าจะดีกว่านะมันเหมือนได้ออกแรงนิดนึงด้วย
อ่ามันเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนแบบจับแล้วมันกระชับกระชับนะครับก็ทำให้แบบเวลาเราจะเล่นจะเล่นแบบนี้มันก็ง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเสียงเนี่ย
อืม
ผมว่าน่าจะมีผลนะถ้าคอหนากว่านิดนึงนะครับอย่างอย่างรายละเอียดที่บอกไปด้านต้นนะครับว่าถ้ามันหนากว่านะจะทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยแน่นกว่านะครับ
ครับผม อ่ะ
Tokai ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับของ China นะครับก็คอนะครับที่จับนะครับก็ให้สัมผัสคล้ายกับเจ้า Fender ตัวนี้มากๆเพียงแต่ว่ามันจะโค้งกว่านิดนึงนะครับมีความกระชับมือมากกว่านะครับก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเรื่อง
อืม
shape คอนะครับไม่ว่าจะเป็น shape C shape V นะครับหรือ shape U ที่เราได้พูดถึงนะครับลักษณะไปเมื่อข้างต้นคลิปนะครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น shape ไหนนะครับผมว่าเราต้องมาลองเล่นเองนะครับกีตาร์ตัวหนึ่งนะครับจะซื้อไปเล่นเนี่ยก็ต้องมาลองสัมผัสเองนะครับว่ามันจะถนัดกับเรามากน้อยขนาดไหนนะครับบางคนมือใหญ่บางคนมือเล็กบางคนนิ้วสั้นนิ้วยาวอันนี้มันมีผลหมดนะครับไม่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า
มือเล็กอ่า ใช่ใช่
ถ้าซื้อไปเล่นแล้วเนี่ยเล่นทุกวันบอกผมบอกเลยเดี๋ยวมันถนัดไปเอง
ใช่ใช่แป๊บเดียวก็ชินเรื่องเรื่องคอเนี่ย
<laughs> ใช่ครับก็เล่นทุกวันเล่นนะเอ้ยกีตาร์เราเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวมันถนัดไปเองมันจะปรับสภาพความชินคุ้นเคยของเราไปเองนะครับ
ว่า ครับผมถ้าสนใจมาลองสัมผัสลองเล่นนะครับ ก็ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม
Tokai อย่างเป็นทางการนะครับ สามารถมาลองได้ทุกๆสาขาเลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สาขาละ ก็คือสาขาราชพฤกษ์นะครับ สาขาบางบัวทองสาขา
ครับ
Zeer รังสิต แล้วก็สาขา Seacon บางแคที่กำลังจะเปิดนะครับผม
ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็สามารถติดตามเราได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ช่อง Music Plant นี่เลยนะครับสำหรับรีวิวสินค้า หรือว่าช่องทาง Facebook นะครับ musicplant dot thailand นะครับ หรือว่า search ชื่อร้านแต่ละสาขาได้เลยมีทุกเพจเลยนะครับ แล้วก็ ไอ จี นะครับ Music Plant Shop Line at Music Plant นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท music plant dot co dot th นะครับ
ผมสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งคิดนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับจนกว่าเราจะได้ลองเองนะครับบางทีนะครับของที่มันดีๆมันไม่ต้องแพงเสมอไปก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาลองกีตาร์ของเราจริงๆนะครับ Tokai ของเรานะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ